สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับสมพรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้สมพรจะมาทำชามะละกอใบเตยนะคะ ที่ช่วยล้างทำความสะอาดลำไส้ ล้างไขมันที่เกาะตามลำไส้ของเรานะคะ เราก็มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เราก็เอามะละกอดิบนะคะ ที่ไม่สุกนะคะเพื่อนๆ เอามาผ่าแล้วก็ขูดเม็ดออกนะคะ มะละกอถ้าเราจะปอกเปลือกก็ได้นะคะ แต่อันนี้สมพรจะไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ ก็เอาทั้งดิบๆมาผ่าและขูดเม็ดออกนะคะ เราก็จะนำไปต้มนะคะ เราก็ขูดให้เกลี้ยงเลยนะคะ เราก็เอาไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ขูดเม็ดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปล้าง เพราะจะมียางติดอยู่นะคะ อันนี้ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่น ตัดเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ ชิ้นก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ เราก็หั่นแบบนี้เลยนะคะชามะละกอ ช่วยทำความสะอาดลำไส้นะคะ ช่วยล้างไขมันที่เกาะตามลำไส้ของเรานะคะ เนื่องจากการกินอาหารผัดน้ำมันเป็นประจำนะคะเพื่อนๆ จะมีคราบไขมันเกาะที่ตัวของผนังลำไส้นะคะ เป็นกาวเหนียวๆ จึงเกิดการขัดขวางการดูดซึมอาหาร และวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ถ้าเราดื่มชาของจากมะละกออันนี้นะคะ ก็จะช่วยล้างลำไส้ของเรานะคะ เพื่อให้การดูดซึมอาหารได้ดียิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปต้มนะคะ เพื่อความที่เราจะกินง่าย เราก็ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เพราะใบเตยจะมีรสชาติที่ทำให้หอม และน่าทานน่ากินมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมมะละกอเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ นี่เราก็เติมน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต้มกันเลยนะคะ การต้มก็ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะเพื่อนๆ เราจะต้มไม่ต้องเละนะคะ ไม่ให้มะละกอเละนะคะ น้ำใบเตยก็จะทำให้ชามะละกอน่ากินมากขึ้นนะคะเพื่อนๆ นี่เราก็ต้มแล้วนะคะ เดือดแล้ว ก็จะกินแทนน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะรสชาติจะจืดๆนะคะ หอมใบเตย บ้านเพื่อนๆที่มีมะละกออยู่แล้วก็เอามาทำทานกันนะคะ ทานแทนน้ำ ทานแทนน้ำ กินแทนน้ำอัดลมได้นะคะ นี่หอมกลิ่นใบเตยมากเลยนะคะเพื่อนๆ มะละกอก็เอามาทำเป็นอาหารได้แล้วก็ยังมีสรรพคุณทางยาได้อีกนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่เอามาต้ม ก็สามารถกินได้แล้วนะคะ กินติดต่อกัน เจ็ดวันนะคะ กินได้ทั้งวันเลยนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมมากๆเลยนะคะ กินก็ง่ายด้วยนะคะเพื่อนๆ ทำความสะอาดลำไส้ ล้างไขมัน ประโยชน์มากเลยนะคะ นี่หอมมากเลยนะคะ กินวันละแก้ว ดื่มทั้งวันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันกินง่าย นี่ สมพรก็ต้มกินใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แต่จะเก็บไว้หลายวันไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็เอามาต้มกินใหม่ได้นะคะ ชอบคลิปนี้ของสมพรก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสมพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ